Z ชอบตัวอะไรไม่รู้ แต่ตัว I ชอบตัว U อะรู้ยัง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ Teacher Paula วันนี้เสนอตอนเทคนิคการอ่าน ไปกันเลยค่ะ แบบที่ 1 ข้อความสั้นๆ มักใช้การอ่านแบบ skim คือการกวาดตาอย่างเร็วๆ เพื่อดูข้อมูลทั่วๆ ไป และการอ่านแบบสแกน คือการกวาดตาอย่างเร็วๆ เพื่อหาจุดมุ่งหมายที่ต้องการ โดยมักจะให้อ่านฉลากสินค้า แผนภูมิ ตารางโฆษณา ข่าว ข้อความจากหนังสือพิมพ์เป็นต้น แบบที่ 2 ข้อความยาวประมาณ 10-20 บรรทัด ใช้การอ่านแบบ skim และสแกนร่วมกันในการอ่าน โดยจะมักจะให้อ่านเนื้อเรื่องยาว เช่น ชีวประวัติบุคคล บทความให้ความรู้ต่างๆ เป็นต้น คนฝึกฝนการอ่านอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่กับ Teacher Paula คนสวย พยายามหาแคปชั่นเด็ด แต่ลืมไปว่าตัวเองเด็ดกว่าแคปชั่น